เชลยรักมาเฟียร้าย ซีรีส์ร้อนรักมาเฟีย บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไม่อนุญาตให้ลอกเลียนแบบ ดัดแปลง แก้ไข คัดลอก สแกน บันทึก ไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตาม โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้เขียน ตอนที่หก อธิสาเซ็นเช็คจำนวนหนึ่งให้พินทาน ขอบคุณค่ะคุณดิ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกกันได้ พินคงรบกวนคุณดิแค่ครั้งเดียวค่ะ น้าพินป่วยเป็นมะเร็ง เงินเก็บพินไม่พอจริงๆ แล้วพินจะทำงานใช้ให้นะคะ ไม่เป็นไร เงินนี่ถือว่าเป็นโบนัสละกัน มันมากไปหรือเปล่าคะ ไม่มากไปหรอกสำหรับเธอ ขอบคุณค่ะคุณดิ พินทานกราบแทบอกอดิสา ต่อไปก็ทำตัวดีๆ ว่านอนสอนง่าย เข้าใจไหม อดิสาหัวเราะประกอบคำพูด ค่ะ พินจะเป็นเด็กดี อดิสาจุ่มพิษลงยังปากสีกุหลาบ วันนี้คงไม่สะดวกละสิ ไว้เจอกันที่คาสิโน ค่ะ ถ้างั้นพินไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะคุณดิ บุญคุณนี้พินจะไม่ลืม อดิสาพยักหน้า เงินจำนวนนั้นอาจจะมากมายสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับอดิสา มันก็แค่เศษเงินเล็กๆ ที่เธอไม่ใคร่จะสนใจนัก ช่วงบ่ายของวันหนึ่ง ระมนนัดกับป้านางไว้ว่าจะไปตลาด ระมนต้องซื้อของใช้ส่วนตัวหลายอย่าง มีอะไรที่ต้องซื้อบ้าง ชุดชั้นในกับผ้าอนามัยค่ะ อ้าว ชุดชั้นในเพิ่งซื้อไปเมื่ออาทิตย์ก่อนไม่ใช่เหรอ ระมนทำหน้าเจือน ชุดชั้นในพวกนั้นถูกอดิสากระชากจนขาดไม่เหลือสภาพเดิม ป้านางมองหน้าระมนก็พอจะเข้าใจ มีเงินเหรอ มีค่ะ คุณดิให้มาเมื่อคืน เงินสามพันนี้หล่อนต้องแลกกับเสียงครางบนเตียง อืม งั้นก่อไปกันเถอะ ป้านางเรียกรถสามล้อเข้ามารับที่หน้าบ้าน คนขับยิ้มกว้างให้ระมน เพราะไม่เคยเห็นคนสวยแบบนี้มาก่อน รีบไป มัวแต่ยิ้มอยู่นั่นแหละ ครับครับ ระมนก้มหน้าไปตลอดทาง เพราะคนขับสามล้อเอาแต่จ้องหล่อน ถึงตลาด ระมนก็รีบเดินตามป้านาง หล่อนไม่ชอบสายตาลมเลียที่ผู้ชายทุกคนมองมา ร้านขายชุดชั้นในอยู่ตรงนั้นนะ ระมนชะเง้อคอไปตามนิ้วของป้านาง หนูระมนเดินไปเลยก็ได้ เดี๋ยวป้าตามไป ขอซื้อของก่อน ค่ะ ระมนเดินห่างจากป้านางไม่กี่ก้าวก็เกิดเรื่อง หล่อนถูกกระชากกระเป๋า แต่ระมนดึงกระเป๋าไว้ ร่างหล่อนถลาตามแรงฉุดดึงไปตามทาง เพราะไม่ยอมปล่อยมือ คนทั้งตลาดหันมอง ต่างวิ่งเข้ามาพยายามช่วย แต่ก็ช้าไป ไอ้โจรชั่วแทงมีดใส่แขน และมือของระมนหลายครั้ง ระมนกลิ้งไปตามพื้น ศีรษะกระแทกทางเท้า แล้วสลบไป เกือบห้าชั่วโมงแล้วที่ระมนสลบ อดิสามองดูร่างเล็กอย่างไม่เข้าใจตัวเอง เพียงแค่เห็นบาดแผลและร่องรอยที่ไอ้โจรชั่วได้ทำร้ายหล่อน ก็สามารถทำให้เธอใจร้อนรนได้เพียงนี้ อดิสาสั่งให้คนของตนควานหาตัวไอ้โจรกระจอกที่คิดลองดีกับเธอ คุณดิคะ อดิสาละสายตาจากระมน คนของเราจับตัวของพวกมันสองคนได้แล้วค่ะ คุณดิจะเอายังไงกับพวกมันคะ เอามันไปไว้ที่โกดังก่อน ได้ค่ะ เอาแท็บเล็ตมาให้ฉันด้วย ได้ค่ะ อดิสานั่งทำงานข้างเตียงระมน เธอคอยแหงนหน้ามองระมนอยู่ตลอดเวลา สักพักใหญ่ อดิรุธก็เข้ามาในห้อง ชายหนุ่มยืนมองพี่สาวที่เอาแต่มองระมนจนไม่เห็นว่าเขาเข้ามา คุณดิ เขาเรียก อ้าว รุธว่างแล้วเหรอ ครับ อดิรุธเสมองไปทางร่างเล็กที่ไร้พิษสงบนเตียง ยังไม่ฟื้นเลย สแกนสมองแล้วไม่มีอะไรผิดปกติครับ อาจจะเหนื่อย ร่างกายต้องการพัก อดิสาพยักหน้ายังคงมองที่ระมน คุณดิดูเป็นห่วงระมนจังเลยนะครับ อดิสาขมวดคิ้วเล็กน้อยกับน้ำเสียงที่แปลกแปลงของน้องชาย หล่อนเป็นคนของพี่ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พี่ก็ต้องจัดการ ครับ อย่างน้อยระมนก็ไม่ได้อยู่อย่างลำบาก ผมก็เบาใจไปเปราะหนึ่ง อดิสาไม่ชอบใจเลยที่เห็นน้องชายเป็นห่วงร่างบนเตียง ระมนไม่ควรได้รับความห่วงใยจากใครทั้งนั้น หล่อนควรอยู่อย่างทรมาน แต่สิ่งที่เห็น หล่อนสามารถปรับตัวและมีความสุขกับสิ่งรอบข้าง นั่นไม่ใช่สิ่งที่อดิสาต้องการ ผมขอตัวก่อนนะครับ จะไปแล้วเหรอ กินข้าวด้วยกันไหมรุธ อดิสายิ้ม แต่แล้วก็หุบลงเพราะคำตอบ ผมยังมีคนไข้ที่ต้องดูแลอีกครับ ผมแค่แวะมาดูระมนว่าฟื้นหรือยัง รุธไม่ได้กินข้าวกับพี่นานแล้วนะ ผมไม่ว่างเลยครับ อดิสารู้ว่านั่นคือข้ออ้างของอดิรุธเท่านั้น ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็แวะมากินกับข้าวป้านางบ้างนะ ป้านางบ่นคิดถึง ครับ เอาเป็นว่าผมจะไปก็แล้วกัน อดิรุธเว้นช่วง ถ้าผมว่าง อดิรุธเดินพ้นประตูไปแล้ว อดิสากลับมานั่งที่เดิม ใจของเธอห่อเหี่ยว คงไม่มีทางที่ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและอดิรุธจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม รอยยิ้มของอดิรุธจางหายไป นับตั้งแต่วันที่เธอรับช่วงต่อจากบิดาและมารดา ผ่านไปครู่ใหญ่ระมนตื่นแต่อดิสาไม่อยู่หล่อนตื่นมาพร้อมกับอาการปวดเนื้อปวดตัวในสมองคิดถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่ตนเองจำได้ระมนขมวดคิ้วหล่อนปวดศีรษะ แตะมือไปที่ผ้าพันแผลตามองที่หลังมือของตนเองก็มีผ้าพันแผลด้วยเช่นกันระมนพยายามลุกหล่อนเซ และเป็นจังหวะเดียวกับที่อดิสาเปิดประตูเข้ามาพอดีเธอคว้าหล่อนไว้ระมนเซมาซบอกอดิสาระมนทรงตัวไม่อยู่หล่อนอ่อนเพลียเกินไป มือเล็กกอดคออดิสาไว้ จะไปไหน หนูอยากเข้าห้องน้ำ แล้วทำไมไม่เรียกพยาบาล หนูคิดว่าหนูไม่เป็นอะไร อดิสาเลิกคิ้ว อย่าคิดเองเออเองถ้าสภาพหล่อนยังเป็นแบบนี้อยู่ อดิสาจับตัวระมนให้ยืนขึ้นดีๆแขนของอดิสาโอบไหล่เล็กไว้แล้วพาหล่อนก้าวไปยังห้องน้ำ ระมนลอบมองหน้าอดิสาเล็กน้อยระมนเผลอสบตาอดิสาหล่อนหลบสายตาก่อน เพราะไม่อาจสู้แสงจากสายตาของอดิสาได้ เสร็จแล้วก็เรียกฉัน ค่ะ ระมนปิดประตูแต่มือของอดิสาสอดเข้ามาก่อน จะปิดประตูทำไม เออหนู ไม่ต้องปิดเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอีกจะได้ไม่ลำบากฉัน ค่ะ ระมนเปิดประตูไว้ อดิสากอดอกยืนมองระมนด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ระมนอิดออดที่จะถอดกางเกงออกจากกายหล่อนเขินอายอย่างบอกไม่ถูกได้แต่บิดไปบิดมา อ้าวทำไมไม่ทำธุระของหล่อนซะล่ะไม่ปวดแล้วเหรอ เออหนู ระมนยังบิดซ้ายบิดขวาอะไร คือหนูอาย อดิสาร้องหึ อายอะไรหล่อนก็มีเหมือนฉัน อดิสาเชิดหน้าอีกอย่างฉันเห็นของหล่อนทุกคืนจะอายอะไร นั่นแหละที่ระมนอายจะฉี่ไหมถ้าไม่ก็กลับไปนอน ฉี่ค่ะ ถ้าจะฉี่ก็ถอดกางเกงหรือจะยืนอายแล้วฉี่รดกางเกงก็เอา ระมนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ เรื่องมากจริงฉันถอดให้หล่อนเอง อดิสาประชิดร่างเล็กเธอดึงกางเกงออกแล้วผลักระมนนั่งกับโถ ทีนี้ก็ทำธุระส่วนตัวของหล่อนสักทีนะ อดิสายังยืนจ้องระมนอยู่ระมนเบ้ปากหล่อนจวนจะร้องไห้ฉี่ไม่ออกเพราะอดิสาเอาแต่มองอดิสาถอนหายใจแล้วหันหลังเธอยิ้มที่ได้แกล้งระมน เสร็จแล้วใช่ไหม ค่ะ ระมนไม่รอให้อดิสาสวมกางเกงให้หล่อน อดิสาโอบไหล่ระมนอีกรอบพามายังเตียง ห่วงกระเป๋าอะไรนักถึงไม่ยอมปล่อยมือ อดิสาดูกล้องวงจรปิดแล้วระมนพยายามยื้อกระเป๋าจากโจรโดยไม่สนใจว่าตนเองอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต หนูยังไม่ได้ซื้อของใช้เลย อดิสาขมวดคิ้ว แล้วไง ถ้าโจรมันเอาเงินหนูไปแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนซื้อของล่ะคะ ระมนหน้าเศร้าอดิสารู้สึกโกรธหล่อนก็มาขอฉันสิ อดิสาตวาดเสียงดังเงินทองฉันมีมากจนแทบจะหล่นทับกับอีกแค่เงินซื้อของให้หล่อนคงไม่ทำให้ฉันถึงกับจนตายหรอก คุณดิจะให้เงินหนูหรอคะ ระมนเม้มปากแล้วถามคำถามพาซื่อ ทำไมถามแบบนี้ ก็หนูเป็นแค่คนรับใช้เป็นเพียงเชลยคนหนึ่งเท่านั้น มันก็จริงอย่างที่ระมนเอ่ยแต่ยายอดิสาถึงไม่ชอบประโยคนี้เอาเสียเลยหัวใจขมุกขมัวคล้ายควันไฟจากอัคคีภัยกำลังสุมในอก อดิสาหันหลังพยายามระงับอารมณ์และความรู้สึกบางอย่าง คุณดิจะให้หนูเหรอคะ ระมนยังถามนั่นทำให้ความยับยั้งของอดิสาสูญเปล่า อดิสากระชากร่างเล็กเข้าหา พร้อมกับกดจูบอย่างไม่ปราณี ระมนหมดแรงต่อสู้ได้แต่ปล่อยให้อดิสาจ้วงจูบหล่อน ฟังให้ดีแล้วจำใส่กะโหลกของหล่อนไว้ด้วยว่าหล่อนคือเมียของฉัน เมีย คนที่เอากันทุกคืนถ้าไม่เรียกเมียเราจะเรียกอะไร อดิสาไม่สนหน้าที่เหวอหล่อนจูบระมนอีกครั้งมือไม้ไม่อยู่นิ่งมันคอยซุกซนไปทั่วร่างสวงเต้าถูกกอบกุมและหยอกเย้าระมนร้องครางหล่อนพ่ายแพ้ต่อเพลิงสวาทที่อดิสาเป็นผู้ปลุกปั่น เหตุการณ์อาจเลยเถิดถ้าไม่มีพยาบาลเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน พยาบาลคนสวยทำหน้าปั้นยาก แต่ก็เข้าใจในสถานะของคนไข้และญาติ ขออนุญาตวัดไข้หน่อยนะคะ ระมนพยักหน้าไม่กล้าสบตากับพยาบาลคนสวยอดิสาปาดริมฝีปากแล้วเดินออกจากห้องไป อดิสาจ้างพยาบาลพิเศษดูแลระมนขณะที่เธอเองติดธุระโกดังเก็บของคล้ายสุสานของคนที่คิดงัดข้อกับท่อนซุงอย่างอดิสา ไอ้โจรชั่วสองคนถูกมัดติดเก้าอี้หน้าตาพังยับไม่เหลือเค้าเดิม มึงกล้ามากนะที่ทำกับคนของกูขนาดนี้ อดิสาจิกผมของหนึ่งในนั้นมีดเล็กในมือจ่อที่คอหอย ไว้ชีวิตผมเถอะครับผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนของคุณดิอย่าฆ่าผมเลย มันร่ำไห้ร้องขอชีวิตอดิสาแสยะยิ้ม ถ้าไม่ใช่คนของกูมึงก็จะทำงั้นเหรอ อดิสาเพิ่มแรงจิกที่ปลายนิ้ว โอ้ย ไว้ชีวิตผมเถอะครับคุณดิผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีก หมามันเคยกินขี้ยังไงมันก็กินอยู่ดี อดิสาเหวี่ยงมีดเล่นขณะพูดไล่ไปตามลำคอและใบหน้าโชกเลือดไว้ชีวิตผมเถอะครับผมไม่ได้ตั้งใจ เฮ้อ ไม่ตั้งใจงั้นเหรอเงินที่พวกมึงได้ไปก็ออกไปผียานี่ อดิสากดมีดลงอ๋อ เสียงร้องโหยหวนดังสนั่นโกดังเลือดไหลบ่าออกมาไม่หยุดเอาน้ำเกลือราดมัน อดิสามองดูร่างกำยำที่ชักดิ้นชักงอเธอหันมองอีกคนที่นั่งกลืนน้ำลายสภาพหน้าตาไม่ต่างจากคนที่กำลังดิ้นพล่านที่พื้น อย่าฆ่าผมเลยครับคุณดิผมไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนของคุณดิ มันละล่ำละลักบอกอดิสาเสียงสั่นด้วยความกลัวอดิสายิ้มเยาะง้างมีดสุดแขนแล้วจ้วงเข้ากลางอกตัดขั้วหัวใจสิ้นลมในทันที เอาไอ้นี่ไปโยนทิ้งที่ไหนก็ได้แล้วส่งคลิปไปให้พวกมันได้ดู ค่ะ พินทานรับคำหล่อนกดปิดโทรศัพท์มือถืออดิสาหยิบกระดาษทิชชู่เช็ดเลือดออกจากมือฉันจะกลับไปโรงพยาบาลมีอะไรก็โทรไป ค่ะ อดิสาเข้ามาในห้องพักผู้ป่วยระมนนอนหลับตาพริมบนเตียงผ้าห่มร่นมาอยู่ที่เอวอดิสาคลุมผ้าห่มให้ระมนอย่างเก่าลูบศีรษะแผ่วเบาเป็นการกล่อมและประทับจูบลงที่ยอดหน้าผาก แต่ภาพของอดิภาในวันสุดท้ายกลับฉายทับใบหน้าระมนอดิสากระพริบตาถี่สูดลมหายใจลึก นี่ฉันเป็นบ้าอะไรไป อดิสาสะบัดหน้าก้าวถอยหลังอุ๊ย แต่แผ่นหลังชนเข้ากับใครสักคน รุด อดิรุธแตะศอกอดิสาผมแวะมาดูระมนเธอเป็นยังไงบ้างครับ อดิรุธชะโงกหน้ามองร่างเล็กบนเตียง ไม่รู้สิ อดิรุธเลิกคิ้วจริงๆพรุ่งนี้ระมนก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วคุณดิจะให้เธอพักสักวันหรือกลับเลยครับ กลับเลย ที่บ้านยังมีงานให้หล่อนทำอีกมาก อดิสาสูดลมหายใจหล่อนคือเชลย ผมนึกว่าคุณดิลืมเรื่องทุกอย่างลงไปแล้วซะอีก อดิสายกมุมปากเรื่องนี้พี่ไม่มีทางลืม อดิรุธมองร่างเพรียวของพี่สาวที่เดินออกจากห้องเมื่อครู่เขาเข้ามาโดยไม่ได้เคาะประตูภาพอดิสาก้มลงจุ่มพิษระมน คือสิ่งที่ยังคงติดตา เขาคิดว่าพี่สาวคงลืมเรื่องราวทั้งหมดและให้อภัยหล่อนแล้วแต่ไม่ใช่อย่างที่คิดอดิสายังคงไม่ลืม ระมนออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานเย็นหญิงสาวปาดเหงื่อออกจากขมับขณะถูพื้นตั้งแต่มาถึงหล่อนยังไม่ได้หยุดงานอดิสาสั่งให้หล่อนทำงานทุกอย่างแทนป้านางเหตุผลก็เพื่อชดใช้กับค่าใช้จ่ายที่อดิสาต้องเสียไป ไหวไหมหนูระมน ป้านางถามด้วยความห่วงใย ไหวค่ะให้ป้าช่วยไหมเหลืออีกเยอะเลยคงทำไม่หมดในวันเดียวแผลก็ยังไม่หาย ระมนก้มลงมองแผลที่หลังมือมันเริ่มระบมเพราะหล่อนทำงานหนักมาตั้งแต่เช้า ไม่เป็นไรค่ะป้านางเขินคุณดิทราบเธอจะว่าป้านางได้ ระมนถูกอดิสาปลุกตั้งแต่ตีสามถูกสั่งให้ออกไปจ่ายตลาดทำอาหารกวาดพื้นถูบ้านขัดห้องน้ำแล้วยังต้องทำสวน ระมนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหล่อนทำอันใดให้อดิสาไม่พอใจแต่หล่อนมีสถานะเป็นเชลยหล่อนต้องทำตามคำสั่งของอดิสาโดยห้ามปริปากถามสักคำ นาง คุณดี อดิสาอยู่ในชุดเดรสสีม่วงเข้มแหวกอกถึงสะดือ ไม่มีอะไรทำหรือไงถึงมาอยู่ที่ตรงนี้ เออหนูระมนทำงานของดิฉันหมดแล้วดิฉันไม่รู้จะทำอะไร ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็อยู่แต่ในห้อง ป้านางก้มหน้า กลับห้องนางไปหรืออยู่แต่ท้ายเรือนอย่ามายุ่มย่ามแถวนี้ ป้านางอึกอักเป็นห่วงระมน ไปสิค่ะค่ะ พ้นร่างป้านางไปได้อดิสาย่างเท้าเข้าหาคนที่คุกเข่าอยู่กับพื้นอดิสาบีบปลายคางระมน โอ๊ย อย่ามาทำสำออยให้นางช่วยหล่อนนะ หนูไม่ได้ทำอะไรนะคะ ระมนพูดอู้อี้ก็เห็นอยู่ อดิสาเหวี่ยงระมนออกหล่อนถลาไปที่พื้น เลิกสำออยทำตอแหลได้แล้วแม่คุณหนูงานที่ฉันสั่งล่ะไปถึงไหนแล้ว หนูกวาดพื้นไปแล้วตอนนี้กำลังถูบ้านเดี๋ยวถ้าโอ๊ย ยังพูดไม่ทันจบอดิสาก็ขัดขึ้นเสียก่อน ช้าอะไรอย่างนี้งานบ้านเหลือบานนี่ฉันให้หล่อนมาอยู่อย่างสุขสบายไปหรือเปล่าฮะ ถ้างานไม่เสร็จหล่อนไม่ต้องกินข้าวแล้วฉันจะจับหล่อนขังไว้ที่ห้องใต้ดินด้วย ระมนตัวสั่นเพราะหล่อนกลัวความมืดอย่านะคะคุณดิหนูจะทำงานให้เสร็จหนูจะรีบทำอย่าขังหนูนะคะ ระมนคลานเขาเข้ามาเกาะขาอดิสา นี่อย่าเอามือสกปรกของหล่อนมาเกาะขาฉันเอ๊ะเอาออกไป อดิสาผลักระมนกลิ้งไปชนกับถังน้ำไว้นี่หล่อนทำอะไรเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆเช็ดให้หมดเลยนะ ค่ะค่ะหนูขอโทษค่ะคุณดิ ระมนกระวีกระวาดหาผ้าแห้งมาเช็ดพื้นเปียกโดยมีอดิสายืนชี้นิ้วคอยสั่งการไม่ห่าง หล่อนนี่มันไม่ได้เรื่องได้ความจริงๆเรียนจบมาได้ยังไงซุ่มซ่ามเฟ้อฟ้าที่สุด หนูขอโทษค่ะ ถึงแม้จะเป็นความผิดของอดิสา แต่ระมนขอโทษตัวเองดีกว่าที่หล่อนบังอาจเข้าไปเกาะแข้งพันขาเธอจนถูกผลักออกมา ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกถ้ากลับมาหล่อนยังทำงานไม่เสร็จแล้วแล้วก็เจอดีแน่ ระมนทิ้งร่างถอนหายใจอย่างหมดอาลัยทอดสายตามองร่างเพรียวที่เดินจากไปความห่วงใยที่เกิดขึ้นในช่วงที่หล่อนอยู่โรงพยาบาลคงเป็นเมตตาจากอดิสาที่หยิบยื่นให้เท่านั้น อดิสาไม่ได้ให้อภัยคนอย่างหล่อนและหล่อนต้องอยู่ชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปจนกว่าอดิสาจะพอใจ คำนี้แปลกตาไปสักหน่อยสำหรับระมนเพราะมีร่างสูงของอดิรุธนั่งถัดไปจากอดิสาบนโต๊ะอาหาร รอยยิ้มที่เปี่ยมสุขของอดิสาฉายชัดบนใบหน้าระมนไม่เคยเห็นอดิสาเป็นอย่างนี้มาก่อนรอยยิ้มของมาเฟียสาวดูเป็นของหายากแต่มันกลับได้มาง่ายๆเพียงอดิรุธโทรมาบอกว่าค่ำนี้เขาจะแวะเข้ามารับประทานอาหารมื้อค่ำกับพี่สาว พี่ให้นางทำแต่ของโปรดของรุธนะ อดิรุธกวาดสายตาไปบนโต๊ะอาหารเขายิ้มมุมปาก ขอบคุณครับแต่คุณดิไม่เห็นต้องให้ป้านางทำเยอะขนาดนี้เรากินกันแค่สองคน กินไม่หมดรุธก็เอากลับคอนโดไปกินสิทำงานหนักๆแบบนั้นของดีๆอร่อยๆแบบนี้ได้กินบ้างไหม ผมกินง่ายอยู่ง่ายครับ จ้างั้นกินข้าวเถอะเนาะระมนตักข้าว ค่ะ อดิรุธค้อมศีรษะให้ระมนเมื่อหล่อนทำหน้าที่เสร็จ กินข้าวด้วยกันไหมระมน อดิสาขมวดคิ้ว คงจะไม่เหมาะนักหรอกที่เราจะให้คนใช้มาร่วมโต๊ะ ระมนก้มหน้าหูได้ยินแต่ใจกลับเจ็บแปลบ กุ้งกระเทียมตัวโตที่รุธชอบมากไม่ใช่เหรออ่ะพี่ตักให้ อดิสาบริการน้องชาย ขอบคุณครับ อดิสามองดูอดิรุธที่ตักชิ้นกุ้งเข้าปากเธอยิ้มให้น้องชายอร่อยไหม อร่อยมากครับป้านางทำอร่อยมากจริงๆ ท้ายวลีอดิรุธหันไปพูดกับเจ้าของฝีมือขอบคุณค่ะคุณรุธ ต้มยำทะเลนี่ก็อร่อยนะ ครับผมตักเองได้ครับคุณดิ อดิสายิ้มเจือน ผมตักให้คุณดิบ้างดีกว่า รอยยิ้มของอดิสากลับมาอีกครั้งดวงตาทอประกายแห่งความสุขอย่างปิดไม่อยู่ คุณดิผอมลงไปเยอะเลยนะครับผมว่าคุณดิควรกินเยอะๆแทนผม เหรอ ถ้างั้นพี่กินเยอะๆเลยนะสักสามจานเป็นไง กินพออิ่มก็พอครับ อดิรุธตักต้มยำทะเลใส่ถ้วยให้อดิสา ขอบใจนะรุธ อดิสากินข้าวมื้อนี้อย่างมีความสุขรอยยิ้มเปื้อนหน้าไปตลอดชั่วโมง ของหวานไม่รุธนางทำบัวลอยไข่หวาน ก็ดีครับ อดิรุธรับของหวานจากป้านาง คุณดิไม่กินหรือครับ ไม่ละเดี๋ยวจะอ้วนอดิรุธเลิกคิ้ว ผมว่าคุณดิผอมไปต่างหากครับ อืมกินสักถ้วยก็ได้เพื่อรุธนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จอดิรุธก็ชวนอดิสาออกมาเดินเล่นที่สระน้ำพี่ดีใจมากเลยนะตอนที่รุธโทรมาบอกว่าจะมากินมื้อค่ำด้วย อดิรุธยิ้มขณะเอามือไพล่หลัง บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้ว เวลา อดิสาหยุดเดินและมองน้องชายไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่าอย่างไร เวลาอะไร เวลาที่จะเอ่ยลา อดิรุธเด็ดดอกชวนชมมาดม ผมได้ทุนไปศึกษางานที่อังกฤษครับ นั่นเป็นเรื่องน่ายินดี รุธของพี่เก่งเสมอ เราจะไปเมื่อไหร่ล่ะ อาทิตย์หน้าครับ หืมไวจัง แต่ผมต้องไปอยู่ที่นั่นห้าปี ห้าปี เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อตอนอดิภาและเสกสรรมากินข้าวที่นี่ นี่รุธจะทิ้งพี่ไปอีกคนเหรอ ผมไม่ได้ทิ้งคุณดิ แต่ผมต้องไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ แล้วพี่จะอยู่กับใคร ขาดผมไปสักคนก็คงไม่เป็นอะไร ทำไมรุธพูดแบบนี้ นับตั้งแต่พ่อแม่ตายไป พี่ก็มีแค่พากับรุธ ตอนนี้พาไม่อยู่แล้ว รุธยังจะทิ้งพี่ไปอีกเหรอ ผมเชื่อว่าคุณดิอยู่ได้หากไม่มีผม จริงๆผมไม่จำเป็นด้วยซ้ำที่จะบอกเรื่องนี้กับคุณดิ ผมแค่หายตัวไปก็คงพอ รุธ ความจริงคือสิ่งที่น่ากลัว จริงอย่างที่อดิรุธกล่าว เขาไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องนี้กับพี่สาวอย่างเธอ ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องได้ขาดสะบั้นลงแล้ว นับตั้งแต่เธอก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ ดึกแล้วคุณดิพักผ่อนเถอะครับ รุธ อดิสารั้งแขนน้องชายไว้ อดิรุธมองมือบนแขนตนเอง พี่ขอโทษ แต่พี่ไม่มีทางเลือก คุณดิไม่เลือกเองมากกว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ อดิรุธแกะมือเล็กออก เขาเดินห่างจากอดิสาเรื่อยๆจนลับตา อดิสาถอนหายใจ ทิ้งตัวลงกับพื้น ในบางครั้งที่เธอเหนื่อย สิ่งที่เธอต้องการที่สุดคือกำลังใจ อดิภาเป็นเหมือนน้ำเลี้ยง คอยชุบต้นไม้ที่ตายแล้วอย่างเธอ แต่เมื่ออดิภาจากไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล หัวใจของเธอไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงอีกต่อไป ใช่ว่าอดิสาจะไม่เคยคิดออกจากวงการนี้ แต่เธอทำไม่ได้ ขึ้นหลังเสือแล้ว ลงไม่ได้ หากจะลงเธอต้องตายสถานเดียว ระมนเดินเข้าบ้าน หลังจากจ่ายตลาดเสร็จ หล่อนมองธนบัตรในมือด้วยความแปลกใจ ทำไมทำหน้าแบบนั้น คุณดิ ระมนคอมศีรษะ มีอะไร เออ คือ หลายวันมานี้ไม่มีรถรับจ้างคันไหนรับเงินของหนูเลยค่ะ พวกเขาให้หนูขึ้นฟรีทุกคนเลย อดิสาพยักหน้า คงเป็นเพราะคลิปวิดีโอ ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไง หล่อนจะได้มีเงินติดตัว ดีค่ะ แต่ระมนแค่แปลกใจ นางไปไหน อดิสามองทั่วบ้านไม่เห็น ป้านางไม่สบายค่ะ เราเป็นอะไรมากหรือเปล่า หวัดนิดหน่อยค่ะ แล้วอย่างนี้ใครจะทำมื้อเช้าให้ฉัน คงไม่ใช่หล่อนหรอกนะ ระมนยิ้มเจือน หวังว่าหล่อนคงไม่ใส่ยาฆ่าแมลงลงไปหรอกนะ ระมนเอาแต่ก้มหน้า เพราะไม่รู้จะพูดอะไร รู้ตัวอีกที อดิสาก็ประชิดตัว อะ หล่อนตกใจเมื่อปากของอดิสาประกบลง ปลายลิ้นนุ่มสำรวจปากของหล่อนอย่างกระหาย แข้งขาอ่อนแรงระมนเกาะอดิสาไว้แน่น มือเล็กบีบคลึงยังสวงเต้าที่ถวิลหา ไว้แน่น มือเล็กบีบคลึงยังสวงเต้าที่ถวิลหา คืนนี้ไปรอฉันที่ห้อง อดิสาผละจูบ กระซิบบอกระมนเสียงพร่า ได้ยินไหม สติยังกลับมาไม่ครบ ระมนสูดหายใจ ค่ะ